ผมผมเล่นไม่ดูเดี๋ยวเลิกเลยนะผมเล่นไม่ดูเลิกเลยนะเออยังไงเนี่ยพี่รองเนี่ย
เขาไปถ่ายรูปเฉลิมชัยข้างหลังก่อนเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
อ๋ออ๋อ ยังไม่เต็มอัลบั้ม
จะกลัวทำไมข้างหน้ามีหลายตัวกล้องอ่ะ
เออเออเออมีกล้องเครื่องช่วยพี่เอกชอบกล้อง
ช่วงช่วงนี้บ้านกล้องมันไปเมืองนอกหลายวันกูกูคิดถึงเฟซที่ไหน
เออ เออไม่ได้เล่นเลย
ห้านาทีนะ
อ่ะคนละห้าที
เสียงกริ่งกลิ้งกลองเหลือบตามองเห็นสาวทีนหัวใจคล้ายจะโบยบินสาวไม่ทีนฉันสวยเป็นบ้า เสียเวลา ไม่ไหวไปเดี๋ยวมานะจ๊ะ
ขอ เป็นพระรองของน้องสักคน พอรู้ว่าทน พระเอกไม่ได้ เป็นแค่พระรองอย่างนี้ พี่ก่อน มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
เดี๋ยวมันจะเพิ่มอีกข่าวหนึ่งมามาอันนี้
เอาเถอะชีวิตแล้วกูจะสละสละแล้วช่วยด้วยชีวิต
มานี่
อย่างน่า
ขอ เป็น พระเอกในหัวใจเฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ยผมไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
หมดเวลาแล้วมัวจะเดินมองไม่แม่เลยนั่นแหละ
โอ้โห หัวใจเกินร้อย จะมีปมได้เรื่องแฟน จึงข้ามพรมแดนความเหงา เดิมๆก็ได้ สมสมสันโซ สร้างฝันว่าตามลำพัง ได้เพียงครึ่งทางวาดไว้ อีกครึ่งหวังมีคู่ใจ วาดเองไม่ได้ หรอกนะ เหมือนคนบนฟ้า ฉันคงรู้ว่าบ่ไหว กลัวพี่เหงาใจ จึงส่งเธอมาพบหน้า เดินใกล้ไม่หวั่นสับสน โอ้ โอ้ยอย่าทำเขา กลัวแล้ว
โอ้โหรูปร่างไม่น่ากลัวเลย
ตัวใหญ่แต่ใจเท่านี้
เอาทางมาไหมเนี่ย
มันติดมือ
ติดมืออะ
ก็เก็บอยู่งี้
มันก็แยกกันอยู่เนี่ย
อยู่งี้ไง
อยู่ไง
พอพี่ตี มันก็ติดมาอย่างเงี้ย นี่โก
ขี้โกงตลอด
โอ้ น้องเขางงไหมเนี่ย งงไหม
ไม่งงค่ะ
โอเคครับเล่นต่อครับ จ้ะเอาฉาบไปเลย
ให้ผมอ่ะ
เอาไปครับถือไปสองอัน ติดไปเลย จะมีข้อแม้ฉาบดังเมื่อไหร่ ม้าต้องสละสิทธิ์ให้เขา
โอ้ยเขา
เขา
ฉาบอยู่ที่ใคร
อยู่ที่ตัวเอง
ตัวเองพูดเองนะ
คนอย่างเขาอ่ะ สบายมากสบายจึงเบยโอ้ย บอกตรงเลยบอกตรงเลยนะสบายจึงเบย
ถ้าผมไม่ตีก็ไม่หมดเวลานะ
ถ้าไม่ได้นั่นเดี๋ยวกูเอาอีเนี่ย
ต่อไปนี้จะไม่มีใครมาขัดขวางความรักของเราทั้งสองคนบัดนี้เจ้าอยู่ในจินตนาการของข้าพเจ้าอินทรายุธ อินทรายุธผู้นี้ถูกสาปให้อยู่ในร่างของม้า บัดนี้ข้ามีความรักและจะไม่มีใครมาพัดพรากความรักของเราทั้งสองคน
แหมกวนซะด้วย ทำอะไรจ้ะ
ก็คิดไว้แล้วว่าต้องเล่นแบบนี้
ไม่ต้องห่วง
อุตส่าห์ทำ อุตส่าห์ทำเป็นไม่รู้พี่
บัดนี้ข้า จะขอมอบความรักให้กับเจ้าเพียงแค่หัวใจของอินทรายุธ
นี้ใครขายใจใครจะซื้อ
อยู่ที่เจ้า ก็เพียงพอ
โปรดที่มือรับไว้จะได้ไหม เคยมีสตางค์แดงเดียวเอาไป ขอคุณใจใครให้อย่าผิดหวัง มิใช่ขายใจที่บอกนั้น คนใจดำพับอกหักไม่รับคำโทใจของเราเศร้าจังไร้ความหวังสิ้นกำลังใจ ประกาศขายหัวใจทอดตลาดใครมา สัญญาต้องเป็นสัญญา ไอ้ม้าถามจริงๆเถอะครับ
ไม่
คุณเป็นม้าหรือเป็นควาย นี่ถ้าเล่นเรื่องควายธนูนะเหมาะเหมาะ
ตัวเองโกงเขาอ่ะ
โกงยังไง
เขากำลังจีบอยู่ตัวเองร้องเพลงทำไม
อ้าวผมยืนตรงนี้อ่ะแล้วผมร้องคุณตีฉาบทำไมอ่ะ
ผมจะไม่รู้อ่ะผมก็เคิร์มอ่ะ ขี้โกงอ่ะ
คุณเคิร์มก็ช่วยไม่ได้ ถ้าคุณจะเคิร์มคุณต้องไปบ้านโป่งครับ
ไปทำไม
อ่านที่เกทองเคิร์มก็อยู่ที่นั่น
รู้จักอยู่สำหรับผม
หมดสิทธิ์ครับ
ไม่ได้จีบ
ไป
นิ้ว
จ้ะ
ชื่ออะไรนะ
นิ้ว
นี่อะไรพี่องค์กำลังจะปีนต้นนิ้วนะ คุณสร้างบาปขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่พูดสองแง่สามง่าม
ทำไมอ่ะ
สองพอ สองพอแล้ว
พี่ก็
น้องน้องนิ้วน้อง
อย่าอย่าเล่นแรงมากหนูมาใหม่
ทำไมจ๊ะ
เดี๋ยวจิตใจตอแตบอบบาง
โอ้ต่อแต่ลองเล่นขนาดนี้ไม่ต้องต่อแต่แล้วแหละ
อืม พี่ พี่
ครับ
พี่เล่นอะไรระวังด้วย ตัวเองพาเขาไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ยิ้วไม่ได้ต้องห้ามไม่เทน
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
สุดยอดสุดยอดชอบชอบ
ทำไมอ่ะ
นึกได้ไงพี่นึกไม่ทันเลยเนี่ย
ก็ชื่อของจองกันดูสิหน้าฝาแฝดเลยนะเนี่ย
โอ้โห กล้าพูด
อ้าวแค่ยิ้มก็เหมือนแล้ว
เทียบรัศมีทุกคนเลยนะ
ทำไมอ่ะหนูไม่สวยตรงไหนเนี่ยใครเห็นหน้าหนูวิ่งหนีทุกคนเลย
โตนะทำใจเถอะ
ไม่พี่
ธรรมดาแล้วอะ
ทำไม
แต่ผู้หญิงพี่โอ๊ตไม่อยากยุ่งครับผู้หญิงก็เหมือน ไอแพด
โอ้มันเหมือนตรงไหนอะ
ทำไม
แอปตลอด
มานี่พาเขาไปหน่อย ไม่ไหวแล้ว
กลับบ้าน
โอ้โหใส่คอนแทคด้วย สวยตลอดสวย
ไปดิ ไปเลยเดี๋ยวมัน
สวยนะเนี่ย พระองค์ท่านเชื่ออะไรอย่างเดี๋ยวรอให้ม้าไปก่อน อะไรนะ เขาเกี่ยวอะไรกันไปบ้างแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้ฟังเลย
ไม่ได้ฟังเหมือนกันมัวแต่เมาส์ ไม่รู้จักใครเลยคุยจนเสียงแห้งหมดแล้ว
อ๋อ เหรอครับ แปลว่าคุณอยู่กับคุณเตี้ยใช่ไหมครับ
รู้ได้ยังไง
คุณ คุณเตี้ยเป็นนางเอกแม่เขาเสียงแห้งทุกวันครับ
ฮะ มีงานเยอะ
เปล่า
เออร้องเยอะ
เปล่าอย่าให้พี่พูดเลยมันไม่ดี ไปนึกเอา